สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอเพิ่ม 1 คันครับ คันนี้บางคนที่เป็น FC อาจจะได้เห็นคันนี้บ่อยแล้วนะ อยู่หน้าร้านนะครับ คันนี้คือ สาเหตุที่อยู่ที่ร้านนานจนขนาดนี้นะครับ คันนี้อยู่กับร้าน 5 เดือนแล้วนะเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าเอกสารชุดโอนไม่ครบนะครับ ขายไม่ได้นะครับ <laughs> ขายไม่ได้สักทีนะครับ เพิ่งได้เอกสารชุดโอนมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ก็มีลูกค้าจากชลบุรีนะครับ ระยองชลบุรีมาจบไปครับ จบเงินสดนะครับ ตอนนี้ก็รอ daylight นะครับ ที่ผมจะติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ นอกนั้นผมใส่ให้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมรีวิวรอบคันกันเลยนะครับ มีของแต่งมีชิวหน้านะครับ อุดกระจกน็อตทองนะครับ วิงใต้ไฟ มีสติกเกอร์จูนบิ๊กไบค์เพิ่มแรงโม้นะครับ 100 แรงโม้ <laughs> มีการ์ดแฮนด์นะครับ มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ เห็นไหมยางใหม่ๆนะครับ ดอกยังไม่หายเลย เปลี่ยนให้อย่างดีเลยนะครับผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ดู มีอกสนามนะครับ นี่เห็นไหม ชุดสีสวยๆครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ สีถัง สีแฟริ่งนะครับ พักเท้า พักเท้าคนซ้อน พักเท้าคนขับนะครับ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างอลูมิเนียมนะครับ นี่อลูก็จะขาวอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆไม่ได้เปลี่ยนมานะครับอลูขาวใสนะครับอลูปลายท่อเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นใบยาวนะครับ เสียงแน่นๆทุ้มๆนะครับผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปท้ายสั้นให้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมนี่สองด้านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะต้องเอารถไปโอนก่อนนะ พอโอนเสร็จแล้วค่อยใส่ท้ายสั้นนะครับ พร้อมป้ายทะเบียนใหม่นะครับ โซ่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะเพื่อนๆดู ขาวใส นี่นี่นี่ดู เห็นไหมอกสนามนะครับสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่คันนี้เดี๋ยวรอ daylight นะครับเดี๋ยวรอ daylight ผมจะติด daylight ให้ตรงนี้นะครับ สวยๆแล้วนะนี่ ตรงนี้นะครับ ยาวๆแล้วนะติดตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วสายไฟสอดเข้าข้างในนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับครับลองวัดสวยครับ แล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้จะต้องได้ทำการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับน้ำมันเบรกหน้าหลังให้นะครับ เหลือทำคลิป service ให้นะครับ คันนี้จบเงินสดที่ 55,000 บาท พร้อมโอนพร้อมส่งให้ถึงชลบุรีนะครับ ดู ผมทำรถไม่ใช่แบบล้างพ่นสเปรย์เคลือบเงาแล้วก็ขายนะครับ โอ้โห กว่าจะเสร็จแต่ละคันนี้แบบทำเองทุกขั้นตอนนะเพื่อนๆ service ให้ครบๆนะครับ ซื้อไปมีคลิป service ให้ดูในอนาคตว่าผมทำอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ warm เครื่องแป๊บหนึ่งนะ มาดูไฟ ฉุกเฉินนะครับ ไฟผ่าหมากนะครับ ออกสองด้านครับ นี่ข้างหลังนี่อย่างสว่าง ออกเลย ยิ่งกลางคืนนี่โหเต็มถนนนะ มาเร่งฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ถ้าขับเบาๆไม่ค่อยดังนะผมบอกให้ มันต้องลากรอบนะครับ ต้องแบบ 9,000 หมื่นอย่างเงี้ยวาล์ว VVA เปิดเงี้ยเสียงมันจะแหลมขึ้นมาเลยนะ เหมือนพวก VTEC Honda ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวพามาชมชุดสีอีกทีนะนี่ เห็นไหม ชุดสีนะครับ ระดับ 4K นะครับ ให้เห็นชัดๆ ระดับ 4K นี่ เปิดที่ 55,000 บาทนะครับ ตอนนี้คือ R15 มันไป 59,000 ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้นะ ขายก็คือราคาสูงสุดได้แค่ 55,000 นะครับทางร้านจะตั้งไว้นะครับ แต่สภาพก็ยังคงเดิมนะครับ สภาพรถที่คัดมาแต่ละคันก็จะสวยๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ ก็ยังมีการแต่งเพิ่มหนึ่งนะ เพื่อนๆคิดดูว่าอกสนามเกือบ 2,000 ผมก็ใส่ให้เพิ่มนะครับ ปลายท่อ กรองอากาศอะไรพวกนี้ก็คือ service ให้เห็นนะครับ ผ่านช่อง YouTube นะครับ ท่านใดสนใจรถคันอื่นสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 นะครับ รถที่ร้าน อาจจะมีไม่มากนะครับ รอคอยกันหน่อยนะครับ ผมทำเองทุกขั้นตอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปคันนี้นะครับ นี่ดูด้านข้าง โคตรสวย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ บ๊ายบาย